รู้บ้างไหมครับว่าทำไม Navy Seal ถึงเป็นภาพจำของทหารที่เก่งที่สุด เหตุผลเป็นเพราะว่า Navy Seal ในสายตาคนจำนวนมากทางด้านประวัติศาสตร์ การฝึก สื่อบันเทิง และภารกิจจริงที่โคตรจะดุเดือดมากมาย ที่มีการตีแผ่มากกว่าหน่วยอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกที่ต้องใช้ความอดทนของร่างกายและจิตใจขั้นสุด จาก Hell Week หรือสัปดาห์นรกต่อเนื่องหลายวัน อีกทั้งยังต้องมีทักษะทางบก น้ำ อากาศ และจิตใจต้องนิ่งระดับหินผา และหน่วยซีลมีอัตราการไม่ผ่านสูงมากเลยทีเดียว ซึ่งบางปีคนสมัครเป็นพัน แต่ผ่านไม่ถึง100คนด้วยซ้ำ โดยซีลนั้นน้อยมากเมื่อเทียบกับกำลังรบอื่นๆ และอีกเหตุผลที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือ เรื่องปฏิบัติการการสร้างชื่อให้กับพวกเขาอย่าง การสังหารโอซามาบินลาดินในปฏิบัติการเนปจูนสเปียร์ในปี 2011 โดยซีลทีมซิกรวมถึงปฏิบัติการลับอีกมากมายในอิรัก อัฟกานิสถาน โซมาเลีย หรือการช่วยเหลือตัวประกัน บุกจู่โจมในเวลากลางวันและกลางคืน อีกทั้งฮอลลีวูดยังช่วยผลักดันภาพลักษณ์ของพวกเขา โดยการสร้างภาพยนตร์มากมายเกี่ยวกับ Navy Seal จนได้ชื่อเล่นว่านักรบฮอลลีวูดไม่ว่าจะเป็น Lone Survivor American Sniper Zero Dark Thirty และ Act of Valor ทำให้เกิดภาพจำว่าซีลคือทหารที่ผ่านการฝึกโหดที่สุดระดับโลก และทำภารกิจที่คนอื่นไม่กล้าทำ